สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผม DoveZ P2E นะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำให้รู้จักกับเกม Moonlight sculptor darkgamer นะครับ เกมนี้ถูกพัฒนานะครับโดย XL Game นะครับ เป็นทีมพัฒนาเดียวกับ Ark World นะครับ เป็นเกม NFT ที่ผมเล่นอยู่นะฮะ คือภาพเนี่ยทำออกมาได้น่าเล่นมากๆ สวยงามมากๆนะครับก็เปิดให้ลงทะเบียนนะครับตั้งแต่วันที่ 9 นะครับจนถึงวันที่ 12 ก็คือวันนี้นะครับเพื่อนๆ เกมจะเปิดในวันที่ 13 กันยานะครับ ก็คือวันพุธนะครับ มีเวลาอีกวันเดียวให้เพื่อนๆได้ลงทะเบียนนะครับ อย่าลืมเข้ามาลงทะเบียนกันนะ อาชีพแรกคือ Warrior ครับ ตัวนี้เป็นนักดาบนะครับ อาชีพที่2คือ Mage นะฮะ ใช้เวทอยู่แล้วนะฮะเป็นหลักนะครับ อาชีพที่ 3 คือนักธนูนะครับ 4 คือ Paladin ครับ ตัวนี้ถือดาบแล้วก็ถือโล่นะ เป็นตัวแท้งนะครับผม อาชีพสุดท้ายเนี่ยเป็นอาชีพมีดสั้นนะ อันนี้น่าจะอารมณ์ประมาณโจรนั่นเองฮะ หรือว่า assassin นะฮะ ในตัวเกมก็จะมีพวกไอเทมอุปกรณ์ต่างๆ การ์ด monster แล้วก็มีระบบตลาดกลางให้เราได้ทำการเทรดซื้อขายกันในภายในเกมนะ แต่ว่ามันไม่ใช่เกม NFT นะ มันไม่มีเหรียญของตัวเองครับ แต่ว่าเป็นสกุลเงินภายในเกมเราอาจจะซื้อเพชร หรือว่าเติมเพชร หรือว่าฟาร์มของมาขายเป็นเพชร แล้วก็ออกมาขายเป็นเงินจริงก็ได้ เดี๋ยวเราจะมาหาวิธีการ earn ออกมาเป็นรายได้ จริง ๆ ให้เรากันอีกทีหนึ่งเมื่อตอนเกมเปิดวันพุธที่ 13 นี้นะครับเพื่อนๆ เรามาลงทะเบียนกันเลยครับผม กดไปที่อีเวนต์นะ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ เราจะต้องเลือกเซิร์ฟเวอร์นะ ผมจะลงเซิร์ฟเวอร์เอเชีย2นะครับเพื่อนๆนะครับ กดลงไปเลยนะฮะ แล้วเราจะต้องใช้อีเมลนะครับ หรือว่า Gmail เนี่ยในการลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ ผมก็พิมพ์ไป DoveZ P2E นะครับ กดเช็คเลยว่าใช้ได้ไหม เลือกเซิร์ฟเวอร์ โอเค ชื่อนี้ใช้ได้เป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ กด Register ครับ ติ๊กถูกไป เรียบร้อยครับ เห็นไหมมันจะบอกว่าชื่อเรานะครับ แล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์ที่เราเลือกนะครับ อันนี้ก็จะไม่มีใครตั้งชื่อซ้ำเราได้นะ อันนี้ก็สามารถลงเกมรอไว้ก่อนได้เลยนะไม่ว่าจะลงเป็น PC นะครับ เป็นAndroid หรือว่าเป็น iOS ได้หมดเลยนะครับ แล้วแต่ความสะดวกในการเล่นนะ แต่ว่าผมเล่นเป็น PC นะ ผมคิดว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะใช้สเปคค่อนข้างสูง ถ้ามือถือนี่อาจจะพังก่อนนะฮะ เล่นบนคอมแล้วกัน อันนี้ผมได้โหลดตัวเกมมาแล้ว แล้วก็ลองเข้ามาดูครับ มันสามารถเข้ามาสร้างตัวละครได้ก่อนครับ มีภาษาให้เลือก 3 ภาษานะ แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกภาษาไหน ผมภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยภาษาอื่นไม่ต้องพูดถึงนะครับ เลือกเซิร์ฟเวอร์ของเรานะฮะ เอเชียนะ อย่าลืมนะฮะ เอเชีย2 Polaris นะครับ เข้ามามันก็จะให้เราดูอาชีพแต่ละอาชีพนะครับ ก็เป็น Warrior นะ เลือกเพศได้หญิงหรือชายนะครับ แต่ผมน่าจะเล่นตัวผู้หญิงแหละนะครับ ไม่ Mage ก็ Archer ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรแต่ Warrior ก็น่าเล่นนะ เฮ้ย เอาอะไรดีวะ กด Mage ไปก่อนแล้วกันครับผม เข้ามาเลือกหน้าตาก่อนนะ เอาแบบไหนดี เอาสีนี้แล้วกัน สีผิว ตาสีแดงไปเลยเฮ้ยสีน้ำเงินดีกว่า น่าจะสวยกว่านะ ดูตัดโทนดี อันนี้เลือกเสียงนะ จะเอาเสียงแบบไหนเพื่อนๆลองไปกดฟังดูนะ แล้วก็มีให้เลือกทรงผม เยอะแยะมากมาย โอ้โห เลือกไม่ถูกเลยเนี่ย เอาทรงไหนดี เอาทรงนี้แล้วกัน หัวแดงไปเลย หัวไม่แดงจะแรงได้ไง โอเคครับ แต่ขั้นตอนนี้มันยังสร้างตัวละครแล้วก็เข้าไปเล่นไม่ได้นะครับ เราแค่เข้ามาดูเฉยๆว่าหน้าตัวเกมมันเป็นยังไงครับ อันนี้เป็นตัวอย่างตัวเกมนะครับ ที่ผมไปดูเซิร์ฟเกาหลีมานะ เนี่ยมันจะมีสีน้ำเงินนะครับ กับสีแดงนะ ผมว่ามันฆ่ากันได้เห็นไหมตายไปแล้ว น่าจะเป็นการแย่งบอสนะอันเนี้ย โอ้โห ดูดูดู คนโคตรเยอะ อันเนี้ยถ้าเล่นในมือถือนี้มือถือระเบิดแน่นอน อันนี้คือ guild war หรือเปล่า สีแดงเจอกับสีน้ำเงินครับ โอ้โห ใส่เดียวได้หมด โอ้ผมว่าน่าจะมันอยู่นะครับ โอเคครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับ กดติดตามช่องโดบ Play to Earn ไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับเกมที่สร้างรายได้ให้กับเพื่อนๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม NFT หรือว่าเกมออนไลน์ปกตินะครับผม และพบกันนะครับกับเกม Moonlight Sculptor นะฮะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ